สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ วันนี้กันในเกม Mega Monster นั่นเองนะฮะสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตกิจกรรมกันนะครับ เดี๋ยวไปติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมในช่องส่วนของ Playlist Mega Monster ได้ใน Playlist ใต้คลิปท้ายคลิปไว้หน้าช่องนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับวันนี้นะครับเรามาดูตู้การันตีเทพกันนะฮะ สำหรับตู้การันตีเทพนะครับ วันนี้เนี่ยเป็นคิวกราดอนนะฮะแล้วก็เดียนซี่นั่นเองนะฮะ อ่ะโอเค ก็สำหรับใครที่เล่น สอง ตัวนี้อยู่นะครับ ก็มาสุ่มกาชากันในเทพกันได้นะครับ มันจะออกอยู่ที่รอบที่ แปด นะฮะ แล้วก็เตรียมเพชรไว้สัก สองหมื่น แล้วกันนะครับ กันเหนียวกันเหนียวนะครับผม อ่ะโอเคสำหรับการันตีเทพนะครับ ก็ใครเล่น สอง ตัวนี้ก็จัดไปนะครับ ถัดไปนะฮะ เดี๋ยวผมรับรางวัลออนไลน์แป๊บนึง น้องหูป้า รับรับเลย น่าจะรับได้ประมาณห้ารอบห้ารอบมั้ง รับไป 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 รับไปเรียบร้อยห้าครั้งพอดี อ่ะลำดับถัดไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกิจกรรมต่อเลย ก็ให้มารับนะฮะ กิจกรรมคอริเบตนะครับ อ่ะยังไม่หมดนะ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ แล้วก็ นี่ครับสำหรับ community นะครับ ก็คือในส่วนของรับเทพฟรีนะพาวเกสบวกสี่ดาวนะครับ ใครยังไม่ได้รับก็มารับตรงนี้ได้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Time Limit อ่ะอย่ามาดู Time Limit กันนะฮะ ก็ดาร์กไลน์ยังอยู่กับเรารับหนึ่งปีนะ <laughs> อ่ะกราดอนครับ อยู่ตู้การันตีเสร็จนะฮะ ก็ยังมาอยู่ตรงนี้อีกนะครับ แต่ว่าตู้นี้จะแจกเพชรนะฮะห้าร้อยทองแสนหนึ่งพลังกายหนึ่งร้อยนะครับ ทุกแพ็คเลย รับไป เซอร์เนอาร์ตเอ้ยเซอร์เนอาร์ตอยู่ตรงนี้นะครับ ใครที่เล่นตัว sup เซอร์เนอาร์ตอยู่นะฮะ อยากจะเอาไปใช้งานเพิ่ม เอาไปตีบวกดาวอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ มาจัดตรงนี้ได้นะครับ แพ็คตรงนี้นะ แต่ก่อนอื่นเลยก็แจกเพชรห้าร้อยนะครับ แล้วก็มีมาเกียน่าครับ อ้าว มาเกียน่าครับ โอ้โห เพิ่งจะลง เพิ่งจะลงตู้การันตีออกไปนะครับ ที่ผ่านมาเองนะครับผม อ่ะ มาอยู่ตู้นี้กันให้ เป็นแพ็คต่อเนื่องเลยนะครับ ตรงนี้นะ อ่ะ ก็จัดกันไปใครที่สุ่มมาเกียน่ารอบที่แล้วแล้ว ยังไม่จุใจนะ ก็มาต่อที่แพ็คนี้ได้นะครับ แต่ว่าแจกเพชรก่อนหนึ่งร้อยนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่ง นะ อ่ะ แล้วก็มีแพ็ค super sale ตรงนี้นะครับ super discount นะฮะ แจกร้อยเพชรนะ อ่ะ เป็นพันสองเนาะ แล้วก็ rune ตรงนี้อีกห้าร้อยครับ พันเจ็ด แล้วก็แพ็ค นะครับ อุปกรณ์ Legendary ครับ อีกหนึ่งร้อยเป็นพันแปด อันนี้อีกหนึ่งร้อยเป็นพันเก้า Town Pack สองพัน Held Item Exchange นะครับผมอ่ะเอา Health Core ตัวนี้นะครับมาแลกได้เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีหา Health Core กันนะครับได้อุปกรณ์ Legendary ด้วยสองชิ้นนะ อ่ะตรงนี้แจกอีกครับห้าร้อยเป็น สองพันห้าร้อย อันนี้จะเป็นแพ็คในส่วนของ Dynamax Band นะฮะอันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีกายภาพและเวท สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็จะมีรางวัลสุ่มกาชานะครับสะสมก็มารับของได้แล้วก็มีพวก Daily Top Up นะครับ ได้เป็นพวกเศษไลโคนะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น Legendary Universal Shard นะครับ ต่อมาเป็น Reward นะฮะ Reward ก็ไม่มีอะไรนะครับก็แค่มารับไอเทมปกติ อ่ะเดี๋ยวผมใช้เพชร กวาดล้างก่อนเดี๋ยวมันจะมีแพ็กแจกพลังกายอีกนะฮะ อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับ อ่ะเราไปดูแพ็กถัดไปกันนะครับก็ไปดูกันที่ด้านซ้ายมือก่อน เดี๋ยวเรื่อง part เคลียร์ part แป๊บหนึ่งนะ อ่ะอย่าลืมมาเล่นกันมากด part กันนะครับผม อ่ะวงล้อตัวนี้ครับเป็นวงล้อ Origin Mill นะครับผมก็จะอยู่ในนี้ราวๆเดือนนึงแหละนะครับ กว่าหมดนี่ก็ไปลงบิดวอลลงตู้การันตีเทพเหมือนมาเกน่าแหละนะครับผมตัวนี้ ต่อมาก็จะมีพวกแพ็กเติมเงินตรงนี้นะครับก็มี super pack ส่วนใหญ่ก็จะมี S บวกเมตามอนครับ แล้วก็พวกกล่องเพชรกล่องพลังกายนะครับ แล้วก็เติมเงินครั้งแรกนะครับได้ของประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ value pack นะครับเดี๋ยวให้ดู value pack ก่อน ก็สามแพ็คแรกครับ แจกอย่างละหนึ่งร้อยเหมือนเดิม เมื่อกี้กิจกรรมแพ็คแรกนี่คือได้มา สองพันห้าร้อย เพชรนะอันนี้ได้มาสามร้อยละ ฮูป้านะครับผมฮูฮูป้าแจกห้าร้อยครับเป็นแปดร้อยนะครับ แล้วก็มีกรอบรูปนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กิลาติน่าอีกห้าร้อยครับเป็น หนึ่งพันแปดร้อย นะ แล้วก็มีมาชาดูธีมผีเลย อีกหนึ่งร้อยเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นะฮะ ลูนาร่าครับธีมผีหมดเลยนะตรงนี้นะ สองพัน นะครับผมแล้วก็อ่ะหมดแล้วครับมีแค่นี้แล้วก็มีซีกาเติมนะครับผมเอาซีการาคาลงนะเนี่ย เหลือสามสิบห้าบาทเองนะครับผมตรงนี้แต่ก่อนนี้มันห้าเหรียญนะ ห้าเท่าอ่ะลดลงมา โอเคตรงนี้แจก สองพัน รวมแพ็กเมื่อกี้ก็เป็น สี่พันห้าร้อย เนาะโอเค อ่ารอบนี้วันนี้แจกไม่ค่อยเยอะนะครับผมอ่าแต่ว่ามันมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งครับโอ้โหน่าสนใจมากนะฮะนี่เลยครับ Lucky Flip นี่ครับผมให้ดูของรางวัลก่อนครับบ้าไปแล้วนะครับ Necrozma นะฮะมาอยู่ Lucky Flip นะฮะ ใครได้นี่ขิงผมหน่อยแล้วกันนะฮะกิจนี้เลยสายฟรีมีโอกาสได้ด้วยนะครับ และยังไม่พอนะผมเห็นแวบๆนะฮะมี skin ด้วยฮะโอ้โหแม่งมาถึงแม่งให้ skin นะครับเป็น Desert Leper นะครับผมเป็น skin Necrozma นะครับผมโอ้แค่ได้ Necrozma ก็โอเคแล้วนะฮะเห็นเขาบอกว่าตัวนี้เก่งมากนะเออไม่รู้จริงป่ะนะผมเห็นเขาเล่นกันเซิร์ฟ อ่าอีกเซิร์ฟนึงนะครับที่เป็นเซิร์ฟไอ้ Pocket Incoming นะ มีน้องๆนะครับในเพจมาเล่าให้ฟังกันอยู่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเก่งขนาดไหนไม่เคยลองเหมือนกันอ่ะก็ มาลง Lucky Flip เป็นครั้งแรกนะ ใครได้ก็จัดไป นอกเหนือจาก Necrozma ก็มีพวกเพชรนะครับผมก็สตาร์ทที่หนึ่งแปดแปด สูงสุดคือ สองหมื่นแปดพัน นะครับ แต่ว่านะครับ Lucky Flip รอบแรกนะฮะ รางวัลเนี่ยมันจะเป็นเพชร สองพันยี่สิบสี่ นะ เราต้อง flip จนกว่ามันจะกลายเป็น Necrozma นะฮะ ซึ่งการเล่นเลยก็คือเราจะต้องกดได้สองครั้งต่อวัน แล้วก็เปิดแม่งเลยครับ ต่อมาลุ้นกันดีกว่านะ อ่า โอเค แล้วก็เราทำภารกิจทางด้านขวามือนะฮะ ก็มีซื้อ stamina สองครั้ง เดี๋ยวผมใช้พลังกายก่อนนะฮะ อ่ะ ไปใช้พลังกายกันแป๊บหนึ่ง มันไม่ยอมเว้ย เพราะว่าพลังกายผมหมด ไอ้พลังกายผมเต็มนะ อ่ะ ผมซื้อพลังกายครับ มันให้ซื้อพลังกายแค่สองครั้งเอง เราก็จะได้รับนะฮะ หนึ่ง สอง นี่ครับ เราก็จะได้สิทธิ์ในการเปิด flip อีกสองนะฮะ แล้วก็มีใช้เพชร อ่ะ ลง fortune ก่อน ห้าที ห้า ห้าทีนะ ห้ารอบ ป๊าบ เรียบร้อยแล้วมั้ง ได้สิทธิ์อีกสาม ลง arena ห้าครั้ง โห นี่ผมลงทุกวันอยู่แล้วนะครับ จัดไป โบโล ได้ของด้วยนะ ได้กี่ครั้งเนี่ย ได้มาสี่ flip นะฮะ อีก flip หนึ่งนะครับ ที่เราจะ flip ได้นะฮะ ก็คือสายฟรีทำได้ก็คือนี่ครับ ใช้จ่ายเพชรสองร้อยสามครั้ง อ่า ผมจะไปใช้อะไรต่ออีกวะ อีกสองครั้งอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเอาสี่ก่อนแล้วกัน มา เรามาเปิดกัน ถ้าได้เพชรก็คือจบนะ เราก็มารอ flip กัน โอ้โห ไม่ออกเลยว่ะ อือหือ ไม่มานะครับ อ่ะ โอเค ก็เดี๋ยวรอวันถัดไป มีเวลาเล่นอยู่ประมาณ สองสาม วันนะ ใครได้นี่คอสมานี่ก็บันเทิงเลยนะครับผม ตรงนี้ อ่ะ กินอื่นๆนะครับ dungeon บวกหนึ่งไม่มีนะครับ Adventure Road คูณสองมีไหม ไม่มีนะครับผม ผจญภัยคูณสองก็ไม่มีนะครับ อ่ะ หมดละประมาณนี้นะครับ อ่ะ ก็มาลองเล่นกันได้นะครับ รางวัลหลักๆก็นี่เลยนะครับ การ์ดอนกับเดนซี่นะ การเรนเทพแจกเพชรอยู่ สี่พันห้าร้อย นะ แล้วก็ Lucky Flip ในคอสมานั่นเองนะครับผม เอากดได้ครั้งนี้ว่าผมลืม อ่า ได้ตรงนี้มาครับ อ่ะ โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ท่านชอบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe มันโซนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ